อันเนี้ยเป็นก้อนนะ ก้อนเนี่ยเป็นลักษณะเฉพาะเจาะจงเลย ที่เรียกว่า tophi เนาะ คนไข้เนี่ยเป็นเกาต์เรื้อรัง แล้วไม่ค่อยรับการรักษาอย่างต่อเนื่องเนาะ พอไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง มันก็เลยทำให้ไอ้กรดยูริกเนี่ยมันตกตะกอนนะ พอมันตกตะกอนเสร็จปุ๊บ มันเลยไปตกตะกอนตามข้อต่างๆ โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นข้อเท้า ข้อมือ เนี่ย อันนี้คือเป็นข้อมือเห็นไหม เนี่ยเป็นก้อนก้อนเนี่ย อันนี้เป็นข้อมือ มันเลยทำให้มือบางทีมันผิดรูปไปด้วย อันนี้มันจะเกาะอยู่ตามข้อต่างๆเลยนะเนี่ย ตรงนี้นะฮะ เนี่ย นอกจากนี้นี่ดูมือข้างนี้เห็นไหม อันนี้ก็เป็นเยอะเลย ตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นนะ อันนี้ก็เป็นจากเกาต์หมดเลยนะ เนี่ยนะ แล้วนอกจากนี้ดูนี่ ถอดรองเท้านิดนึงนะฮะ โทษทีนะ ข้างนี้นะ เห็นไหม เนี่ยที่เท้าเนี่ย อันนี้เท้านี่ก็เป็นนะ แต่ว่าอันนี้เป็นเนี่ย จนไอ้ก้อนยูริกตรงเนี้ยมันตึงมาก ผิวหนังมันตึงมาก มันเลยแตกออกมา เนี่ยพอปัญหาพอไอ้ตรงนี้มันตึงมากแตกออกมาปุ๊บเนี่ย โอกาสที่จะเกิดการติดเชื้อเนี่ยสูงมากเลย งั้นไอ้พวกเนี้ยสำคัญที่สุดเลยนะ ต้องกินยาลดยูริก แล้วต้องให้ยูริกเนี่ยน้อยกว่า 5 ด้วยนะ เพราะถ้าเกิดมันยังสูงอยู่ต่อเนื่องเนี่ย มันก็จะสร้างพวกนี้ออกมาตลอดเวลานะฮะ งั้นอันนี้เนี่ยคือสำคัญที่สุดเลยคือต้องลดยูริก การรักษาตอนนี้คือรักษา 2 ระยะนะ อันนี้หนึ่งก็คือตอนนี้ติดเชื้อเนี่ยก็อาจจะต้องทำแผล ถ้าเกิดมีการติดเชื้ออักเสบมากก็ต้องกินยาไอ้ฆ่าเชื้อ แล้วก็ทำแผลไปก่อน แล้วพอทำแผลเสร็จปุ๊บ ถ้ามันไม่ดีขึ้น ถ้าเกิดมันบวมอักเสบเยอะ อาจจะต้องไปในโรงพยาบาลไปล้างตรงนี้ แล้วก็อาจจะต้องให้ยาฆ่าเชื้อเข้าเส้นเลือดด้วย แต่ตอนนี้ผมว่ามันผ่านระยะนั้นมาแล้ว มันไม่ได้บวมแดงขนาดนั้นละ งั้นตอนนี้ก็คือทำแผลอย่างเดียว ให้ยาให้แผลมันติด แล้วพวกนี้แผลเรื้อรังด้วยเนาะ แล้วก็อันขณะเดียวกันก็ต้องกินยาลดกรดยูริกด้วยนะครับ งั้นไอ้พวกนี้ต้องระวังนิดนึงนะ เนี่ยเป็นมานานจนเกิดแผลเรื้อรังตรงบริเวณของเท้านะฮะ